ยุนา คิมยุนา หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ โอ้โหยเพิ่งตื่นหรือว่าง่วงคะ หืม เพิ่งตื่นหรือว่าง่วงคะลูก หนูชื่ออะไรคะ ชื่อยุนนาค่ะ ชื่อยุนนาค่ะ หนูเพิ่งตื่นค่ะ หนูไม่งอแงนะคะ ใช่ไหม ไม่งอแงเลยใช่ไหมคะ หนูกำลังฟังแม่อยู่ใช่ไหมคะ หืม หนูเป็นเด็กดีใช่ไหม คุณแม่สอนหนูพูดไทยใช่ไหมคะลูก หนูฟังรู้เรื่องไหม <laughs> หนูตั้งใจฟังใช่ไหมคะ หนูตั้งใจฟังใช่ไหมคะ บอกคุณยายสิลูก คุณยาย ยายจ๋า ปีหน้ายุนนาจะไปหายายนะจ๊ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย คุณยายจ๋า โอ้ บ๊ายบายลูก <laughs> บ๊ายบายลูก โอ้ย หนูไม่ง่วงไม่หิวแล้วลูก โอ้ บ๊ายบาย อุ้ย ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะลูก ฮะ รู้เรื่องด้วยเหรอ เพิ่ง12 เพิ่ง13วันเองนะลูก เก่งจังเลยอะลูก บ๊ายบาย ใช่ปะ บ๊ายบายสิ โอ้ย โอ้ย โอ้ บ๊ายบายลูก โอ้ เก่งจังเลย ไม่ง่วงไม่หิว โอ้ยหาวแล้ว หนูร้องแค่ตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูก ทำหน้าเบี้ยวเชียว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ยินนากินนมนอนแล้วค่ะ